ไอตัวนี้มันเอียงๆหน่อย
ได้
โอ้ต้องขันขาขันขาให้มันอย่างเงี้ย มันจะได้ตรง นี่คืออะไร
นี่คือไลฟ์แล้วอันนี้อินสตาแกรมอืม
อ๋ออ๋อโอเค เอ่อต้องต้องเอาขา Facebook ตรงมาอันนี้หน่อยเนาะ
ได้ไหมครับ
<coughs> ไม่ใช่ครับขาตั้งโอ่งถ้าถ้าองค์มองมองเห็นองค์ องค์ต้องขึ้นอันนี้หนึ่ง เออ ไม่ใช่อัน ต้องขัน
อ๋ออันนี้ค่ะอันนี้
อ่ะขัน โยกมาทางนี้หนึ่ง เออ อ่ะพอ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 เดี๋ยวพี่ทำ อ่ะ
โอเคไหม
เออ โอ้ย
ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ จะได้ไม่เอฟเฟกต์
ได้ครับได้ครับได้ เออผมไปเอาเจลล้างมือมาให้พี่หน่อยมา ครับ ครับ ได้ละได้ละไม่เป็นไร ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับแฟนๆทุกคนสวัสดีครับแฟนๆทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับที่ ติดตาม ไอ จี นะครับแล้วก็ติดตาม Facebook นะครับ ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ค่อนข้างจะครบขึ้นเรื่อยๆนะครับเสียงเบาไปไหม เสียงเบาไปไหม ถ้าเสียงไม่เบาขอหัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจหน่อยเร็ว ขอหัวใจให้ป๊าป๊าวิจิหน่อยเร็ว ครับ <coughs> นี่ดูดีผมติดไมค์ ผมติดไมค์โทรศัพท์เครื่องนึงแล้วนะ แล้วผมก็ติดไมค์โทรศัพท์อีกเครื่องนึง เพราะว่า <coughs> อย่างที่บอกครับว่าบ้านเราก็ ทำตามมาตรการทำตามนโยบายของทางภาครัฐที่เป็นห่วงนะครับ เรื่องของการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ รักษาความสะอาดนะฮะ ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆ นะฮะหรือว่าจะทานอาหารเป็นของร้อนเพราะว่า มีช้อนกลางที่เป็นช้อนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อย่างที่ทราบครับว่าคุณแม่ก็อายุเยอะละนะครับวิจิก็เด็ก ที่บ้านก็ เอ่อ อยู่กันทั้งบ้านนะครับก็ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว นะครับ เสียงเป็นไงบ้างจ้าทุกคนเสียงเป็นไงบ้างจ้า ขอหัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจถ้าเสียงโอเคขอหัวใจหน่อยเร็ว ขอหัวใจหน่อยเร็วขอหัวใจหน่อยเร็ว ขอหัวใจหน่อยเร็ว <coughs> อ้าว อ้าวเข้ามากันเยอะๆครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ <coughs> ก็ เริ่มเลยแล้วกันเนอะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า เอ่อผมเองก็ ไลฟ์แล้วก็ถ่ายทอดสดมา พูดคุยกับ แฟนๆทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนเลยนะครับมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทำกับข้าวหรือว่าจะเลี้ยงลูกหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่เราอยู่ในบ้านในขณะที่เราไม่ได้ออกไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยง นะครับ เราก็ปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐหมดเลย นะครับ คราวนี้ก็ อยู่ๆก็มีจดหมายเข้ามานะฮะจดหมาย จดหมายเนี่ยมาจาก สำนักงาน ทนายกล้าหาญนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสำนักงานทนายกล้าหาญครับ ครับ ก็ให้ดูชื่อสำนักงานทนายความก่อนแล้วกันนะครับ ว่า สำนักงานทนาย กล้าหาญ นะครับเป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจชื่อว่าคุณ ณัฐธนเอกกล้าหาญนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัย นะครับ เป็นจดหมาย นะฮะจากสำนักงานทนายกล้าหาญ นะครับ ก็อยากจะบอกว่า ได้รับจดหมายจากคุณ ณัฐธนเอก นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจดหมายจากคุณณัฐธนเอก นะครับ ลงวันที่สิบเก้า มีนาคมนะครับ เรื่องอืม เรื่องเขาบอกว่า บอกเลิกสัญญาสินค้าเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับขออภัย บอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสัญญา นะครับ เรื่องบอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสัญญาเอ้ย โทษที ขออภัย เรื่อง บอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสินค้า นะครับ เรียนคุณกนิษฐรินหรือว่าติ๊กนะครับเทพิทักษ์ นะครับ เขาก็บอกว่า ตามที่เมื่อประมาณวันที่ห้ามีนาคมเนี่ยนะครับ คุณ ยานิษฐาสารทิศ คุณยานิษฐาสารทิศเนี่ยได้ตกลงสั่งซื้อสินค้า ก็คือหน้ากากอนามัย จำนวน สองแสน ชิ้น คิดเป็นมูลค่า หนึ่งล้านเก้าแสน บาท นะครับ ก็ มีการตกลง สัญญานะครับ แต่สัญญานี่คิดว่าไม่ได้มีสัญญาอะไรเกี่ยวข้องว่าผมก็ไม่ทราบด้วยนะครับว่ามีสัญญาอะไรเกี่ยวข้อง แต่เล่าให้ฟังมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ ว่าจะส่งมอบสินค้าให้คุณยานิษฐาสารทิศเนี่ย ภายในวันที่สิบสามมีนาคม นะครับ คราวนี้คุณยานิษฐาสารทิศ ก็ได้ชำระเงินค่าสินค้าไปให้ท่านแล้วท่านแล้วบางส่วน ท่านแล้วบางส่วนก็คงจะหมายถึงติ๊กนะครับ คุณกนิษฐรินเทพิทักษ์ จำนวนหลายครั้งหลายคราวรวมเป็นเงิน เก้าแสน บาทนะครับ ก็ปัจจุบันก็ล่วงระยะเวลามาเลยมาแล้วนะฮะ สิบสามมีนาคม นะครับ ท่านก็ไม่สามารถส่งมอบสินค้าให้กับคุณยานิษฐาสารทิศ นะฮะ ก็คุณยานิษฐาก็ทวงถาม ก็ปรากฏว่าเพิกเฉย ก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับ ก็การกระทำดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการผิดนัด นะครับ ก็เลยจะต้องเรียนแบบนี้ครับเรียนให้ทราบนะครับ ผมเชื่อว่า ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิด ขึ้น ทั้งโลกนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าตอนต้นเดือนเนี่ย ผมคิดว่าเมื่อโลกกำลังเข้ามา ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ เขาเรียกว่า ซื้อเขาเรียกว่าอะไรต้องการหน้ากากต้องการแอลกอฮอล์ต้องการเจล แล้วก็คิดว่ามันสามารถที่จะทำมาหากินได้ นะครับ ซึ่งผมเรียนตามตรงว่า แน่นอนครับมันคือสินค้าที่จะทำให้เรา เอ่อ ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากโควิด สิบเก้า นะฮะ แต่คราวนี้ครับทางภาครัฐเนี่ยได้มีการแถลงออกมาในวันที่หกมีนาคม นะครับ ว่าหน้ากากเนี่ย มันเป็นสินค้าควบคุม นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าควบคุมแล้วก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐ นะครับ ว่าขอให้ภาครัฐเนี่ยเป็นส่วนที่ดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแยกให้ออกว่าเรื่องของคำว่าฉ้อโกงหรือฉ้อฉลเนี่ย นั่นหมายความว่าผมและภรรยา จะต้องมีสินค้า เยอะๆอยู่ที่บ้าน แล้วก็ขายทางออนไลน์ นะฮะแล้วอยู่ๆก็มีผู้คนจำนวนมากเลยไปร้องเรียน ร้องเรียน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 เป็นจำนวน สี่สิบห้าสิบ คน นั่นคือสิ่งที่ผมทำผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่ภรรยาผม ได้กระทำก็คือว่า เราไม่ทำผิดกฎหมายครับ เราถือว่านโยบายของภาครัฐเนี่ยออกมาในวันที่หกมีนาคม หน้ากากอนามัยนั้นเป็นสินค้า นะครับเป็นสินค้า หรือว่าเป็นอุปกรณ์เป็นสินค้าที่ถูกควบคุม นะครับทางภาครัฐ นะฮะ ซึ่งอันเนี้ย ผมพูดตรงๆผมรับแทนภรรยาก็ได้ว่าภรรยาผมตอนแรกกะว่าจะขายหน้ากาก เพราะเราก็จะทำมาหากิน แต่ถ้ามันผิดกฎหมายเราไม่ทำครับ เราก็เลยยอมเสียเงินค่ามัดจำ หรือเงินที่เราสั่งของออเดอร์ไปล่วงหน้าเรายอมเสียไปเลยครับ เพื่อเราจะทำตามนโยบายของทางภาครัฐ นั่นคือสิ่งที่ เป็นความจริง แล้วผมก็เรียนด้วยความเคารพคือเป็นเรื่องจริง คราวนี้ ภรรยาผมก็พยายามจะติดต่อคุณยานิษฐาสารทิศ ที่เขาบอกว่าเขาส่งจดหมายมาเขาได้รับการเสียหาย แล้วเขาก็มอบหมายให้กับทนายความ ที่ชื่อว่าคุณ ณัฐนเอกกล้าหาญทนายความผู้รับมอบอำนาจ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีนามนามของทนายความท่านอื่นนะฮะ หรือว่าองค์กรอื่น ที่เข้ามา ที่เข้ามายุ่งเกี่ยว นะฮะถ้าดูก็คือเป็นสำนักงานทนายความกล้าหาญ สำนักงานทนายกล้าหาญเห็นอยู่มีหมายเลขโทรศัพท์ นะครับ ผมกับภรรยาก็พยายามโทรศัพท์ นะฮะเพื่อจะไปบอกคุณยานิษฐาสารทิศที่ส่งจดหมายมาหาเราเนี่ย ว่าเงินที่คุณส่งมา เงินมัดจำที่คุณส่งมา ไม่ใช่เงินของเรานะครับ เงินของเราเรายอมทิ้งเลยครับเพราะเราไม่อยากทำอะไรผิดกฎหมาย นะครับ เรายอมรับครับว่าในเบื้องต้นพอมีโรคแบบนี้เราก็อยากจะขายของ นะครับเราอยากทำมาหากินเรายอมรับครับแต่เมื่อผิดกฎหมายเราไม่ทำครับ เราต้องหยุด เราไม่ทำ แต่คราวนี้คุณยานิฐาก็บอกว่าอยากจะเอา เงินที่ชำระไปแล้วคืน ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พยายามโทรหาคุณยานิฐา คุณยานิฐาก็ไม่รับโทรศัพท์ นะฮะไม่รับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าให้เราติดต่อมาที่ทนายความผู้รับมอบอำนาจ คือทนาย ณัฐธนเอกกล้าหาญ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ออกมาไลฟ์แล้วพูดถึงชื่อจริงนามสกุลผมจริงเลย ไม่ได้เกี่ยวกับสำนักงานทนายความอื่น สามารถเช็คดูได้ นะครับ จนกระทั่งวันนี้นะฮะ เมื่อถึงวันนอเวลานอ เราเพิ่งจะได้ รับจดหมายรับข้อความแต่ทางการทางการของตัวเราเนี่ยเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่สิบสามมีนา ก็พร้อมจะชำระค่าเสียหายอยู่แล้ว นะครับ เก้าแสน บาท นะฮะเพราะจดหมายเขียนไว้ก็คือว่าพูดง่ายๆคือว่าถ้าภายในเจ็ดวันเราไม่ติดต่อกลับไปเราก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งตรงกับวันนี้ นะครับวันนี้ คุณณัฐนเอกก็ไปแจ้งความที่สน.หัวหมาก เรียบร้อยแล้ว นะครับ ภรรยาผมก็ประสานไปที่ท่านพันตำรวจโท ประยุทธ์ นะครับทองนุ่น
ประยูรครับ ประยูรครับ
ขออนุญาตขออภัยครับ พันตำรวจโทประยูร ทองนุ่น นะครับ ท่านพันตำรวจโท ประยูรทองนุ่นที่สน.หัวหมาก นะฮะ เพื่อจะให้ท่านพันตำรวจโทประยูรเนี่ย ช่วยประสานกับคุณยานิษฐาหน่อย ว่า ในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้หรือวันที่สองก็ได้หรือวันที่ไหนที่คุณสะดวกคุณกรุณามาเอาแคชเชียร์เช็คทีเพราะว่าผมเนี่ยพร้อมที่จะเอาเงินคืนคุณแล้ว นะครับแล้วก็ผมไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายกับคุณ นะครับถ้าคุณจะสั่งหน้ากากผมไม่มีวันที่จะเอาหน้ากากเข้ามาจากต่างประเทศหรือเอามาไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปขายคนอื่นในราคาสูงๆไม่มีทางครับ เพราะฉะนั้นนะฮะผมขอฝากไปถึงคุณยานิษฐาสารทิศถ้าคุณได้รับข้อความแล้วหรือว่าได้ดูในไลฟ์ผมแล้วหรือว่าคุณทนายความ คุณณัฐนเอกกล้าหาญ จากสำนักงานทนายกล้าหาญ นะฮะคุณช่วยติดต่อคุณยานิษฐาที ว่าให้มารับเงินคืน เก้าแสน บาท นะครับช่วยติดต่อมาทางใดทางหนึ่งก็ได้ จะทาง ไลน์ จะทาง Facebook จะ inbox มา เหมือนที่เวลาคุณอยากได้หน้ากาก คุณทำเหมือนอย่างนั้นแหละ นะ ทำแบบเดียวกันน่ะ คุณก็ติดต่อมานะครับเพราะว่า ทางเราเองเราก็บอกตรงๆว่า ผมและครอบครัวไม่สนับสนุนอะไรที่ผิดกฎหมาย นะครับ ก็หรือไม่คุณยานิษฐาก็ติดต่อไปที่ท่านพันตำรวจโท ปะ
ประยูร
ประยูนนะครับประยูนทองนุ่นนะฮะที่สน.หัวหมาก นะครับ ก็ก็ จะได้มารับเงินคืนนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าบอกเลิกสัญญาซื้อขายและขอให้คืนเงินค่าสินค้า นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการฉ้อโกงหรือว่าเรื่องอะไร เราไม่เคยมีเจตนาแบบนั้น นะฮะแล้วเราก็พยายามติดต่อคุณตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้รับสายจากคุณเลย นะครับ แล้วก็ เอ่อได้รับการติดต่อมาจาก คุณ ณัฐธนเอกกล้าหาญถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยจริงๆนะฮะ เพราะว่าก็สับสนเพราะว่าในช่วงสายๆก็มีทนายความอีกท่านหนึ่ง ออกมา ไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงผมกับครอบครัว แล้วก็พูดถึงอะไรต่างๆจากอีกสำนักงานทนายความหนึ่งผมเองก็เกิดความสับสน ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเช็ค ให้ดีด้วยนะครับ ว่าทางคุณ ยานิษฐาสารทิศเนี่ย เขาอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะมารับ เอ่อเงิน เก้าแสน บาทที่ผมเตรียมเอาไว้ให้เนี่ย นะฮะ ยังไงนะครับ แล้วก็บ้านผมอยู่ที่ลาดพร้าวครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาตรวจดูสินค้ากักตุน นะครับ ผมทุกวันนี้ออนไลน์ครับผมไม่มีอะไรมากครับ ผมขายเซรั่มเซรั่มหน้าใส ดี อาร์ เอส ครับ ดี อาร์ เอส เซรั่มขายเซรั่มออนไลน์ พี่โอ่งไม่เอา ดี อาร์ เอส มาให้แฟนๆดูหน่อยสิ ก็ไม่มีอะไรเลยครับแต่ละวันก็ ทำตามประชาชนทุกคนก็ นำข่าวสารดีๆมาบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคืนค่าไฟ นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนที่เราจะได้รับเงินเดือนละ ห้าพัน บาท ก็ฟังข่าวจาก สำนักข่าวต่างๆแล้วก็กลั่นกรองมาอย่างดีแล้วก็มาให้กำลังใจแฟนๆทุกๆคนที่กำลังชมอยู่ นะฮะ ก็ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับถามว่างานการก็เหมือนทุกคนครับมีผลกระทบหมดทุกคน นะฮะแต่ตรงเนี้ย เจตนาจริงๆก็คือว่าที่มาไลฟ์ก็คือว่าอยากจะให้เข้าใจจริงๆว่า ผมสับสนมาก กับสำนักงานทนายกล้าหาญ แล้วก็จดหมายที่ส่งมา แล้วก็ผมหาตัวคุณยานิษฐาไม่เจอจริงๆ เพื่อจะเอาเงิน เก้าแสน บาทคืนให้ แล้ววันนี้ก็ไปแจ้งความที่สน.หัวหมาก ถ้ายังไงก็ช่วยติดต่อ ท่านพันตำรวจโท ประยูรทองนุ่น ด้วยนะครับท่านจะได้ติดต่อมาทางภรรยาผมเพื่อจะได้นำแคชเชียร์เช็ค เก้าแสน บาทไปคืนให้ เพราะเป็นเงินมัดจำ นี่ครับ <coughs> ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ขายเนี่ยฮะ ดี อาร์ เอส เป็นเซรั่มหน้าใส เนี่ยครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขายด้วยเอามาวางไว้เฉยๆนะฮะซึ่งต่อไปก็จะขายออนไลน์ละทางช่องนี้ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีข่าวดีจาก ดี อาร์ เอส มาบอก นะครับว่า ดี อาร์ เอส ใช้แล้วเนี่ยอายุสี่สิบกว่าเนี่ยหน้าทำไมถึงใสขนาดนี้ ผู้หญิงใช้แล้วก็สวยผู้ชายใช้แล้วก็หล่อ นะครับแล้วเดี๋ยวมีเกมมาเล่นกันกับวีจิแล้วเดี๋ยวมีของแจก นะฮะ เพราะขนาด ดี อาร์ เอส เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่เริ่มขายเลยเพราะผมรู้ว่ามันเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ ทุกคนกำลังลำบากก็มาเล่าเรื่องดีๆให้ฟังกันทุกๆวัน นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับก็ก็ มันไม่มีเรื่องอะไรเลย ก็แค่คุณยานิษฐาสารทิศช่วยติดต่อมาที จะได้เอาสตังค์คืนให้ นะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องใดอื่นๆก็ตาม ที่ เอ่อเข้ามากระทบกระเทือนผม ก็ เดี๋ยวเราก็มาลองอัปเดตกันในแต่ละวันเนอะ ทั้งสองช่องทางเลยทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook Live นะครับในแต่ละวันผมจะมาทำกับข้าวให้ดูนะ มาเล่าข่าวดีๆให้ดูนะครับแล้วก็จะมาบอกเรื่องดีๆของ ดี อาร์ เอส ให้ฟังกัน นะครับ ป้าป้าวีจิจะขายเซรั่มครับขายเซรั่มถูกกฎหมายมีอย.เรียบร้อยทาแล้วหน้าใส นะครับ อะไรที่ไม่ถูกต้องเราก็จะไม่ทำนะครับ ก็วันนี้มีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝาก ติดต่อมาด้วย นะครับผม นะฮะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ และขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ พยาบาลทุกๆท่าน เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ป่วยหรือว่าผู้ที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอให้หายไวๆ นะครับ สำหรับ ท่านใดก็ตามที่ยังถูกกักตัวอยู่ก็ขอให้อยู่ในระเบียบวินัย นะครับออกไปข้างนอกใส่แมส นะฮะ ล้างมือบ่อยๆนะครับทานอาหารถ้าทานแบบบ้านเราก็พูดง่ายๆก็ทานอาหารจานเดียว นะครับหรือว่าจำเป็นต้องเป็นช้อนกลางช้อนกลางก็เป็นช้อนฉันนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างกันเมตรถึงสองเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องมาตรการต่างๆที่ทางภาครัฐที่จะคืน ในส่วนที่เป็นสวัสดิการดีๆให้กับแฟนๆทุกๆคน ผมจะมาไลฟ์บอกทุกๆคนทุกวันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ละครถ่ายได้หรือเปล่าละครก็ต้องเจอเจอคนเยอะแยะเนาะบางฉากก็ต้องกอดกันจับมือนะฮะ ผมอาจจะออกมาไลฟ์ทำกับข้าวมาเลี้ยงวีจิเอาวีจิมาให้ดูอาจจะมีรายการโทรทัศน์เกิดขึ้นในช่องทางนี้ในวันข้างหน้า นะครับฝากแฟนๆทุกๆคนแชร์ นะครับกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย นะครับ อยากจะบอกนะครับว่ากำลังใจของบุคลากรทางแพทย์ ผมอาจจะไม่ได้ปรบมือให้เมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่านอนเร็ว แต่ยังไงผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเสมอครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆอาชีพ อาชีพคนขับแท็กซี่พี่ๆที่ขับแท็กซี่ขับมอเตอร์ไซค์วินคุณป้าที่ขายหมูปิ้งตอนเช้าหาเช้ากินค่ำทุกๆคน เราออกมาพูดเรื่องดีๆกัน ใครก็ตามที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราผมขอบพระคุณมากๆแล้วก็ฝาก เป็นธุระกันด้วยนะแชร์แล้วก็หาตัวพี่ พี่ยานิฐามารับเงินคืนด้วย นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เดี๋ยวผมก็คงจะให้ทางสน.หัวหมากดำเนินการนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องชี้แจงอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ย ไปที่สน.หัวหมาก นะครับ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันนะวันที่ไปสน.หัวหมากอะแล้วอยู่ห่างๆกันด้วยนะเดี๋ยวอาจจะเป็นโควิดล่ะ แล้วก็อย่าลืมมาฟังเรื่องดีๆจาก ดี ไอ เอส กันนะครับในทุกๆวัน เอาช่วงเวลาไหนดีไม่กล้าบอกช่วงเวลาเลยอยากจะบอกช่วงเวลาว่าขอให้แบบดูๆทุกช่วงเวลาเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดวีจิหลับช่วงไหนผมจะมาไลฟ์ช่วงนั้น นะครับก็ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบพระคุณมากที่เปิดใจ รับฟังคำชี้แจงของผมนะครับ ก็ขอบพระคุณแฟนๆทุกๆคนยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเกือบลืม ต้องขอบพระคุณและเป็นกำลังใจให้กับทางกองทัพด้วยนะครับในฐานะที่เคยรับราชการมาก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็น กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วก็ตำรวจ นะครับที่กำลังพล หรือแม้แต่ผู้บัญชาการกองทัพบก นะครับผู้บัญชาการระดับสูงทุกท่านเนี่ยออกมารักษาความสะอาดในช่วงกลางค่ำกลางคืน เพื่อทำให้พวกเรานั้นใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยจาก ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า พบกันใหม่นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ศรรามตามใจคุณในช่วงเช้า วันนี้ลาไปก่อน อ้าวลาไปด้วยเพลงอะไรดีวันนี้ เราจะลากันไปด้วยเพลง
เลิกคุยทั้งอำเภอครับ
อ้าว เลิกคุยทั้งอำเภอ เลิกคุยทั้งอำเภอ อ้าวล่ำลาไปด้วยเพลงนี้แล้วกันนะครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะพรุ่งนี้มาดูวีจิใหม่นะวีจินอนอยู่ แล้วก็ ใครอยากทานอะไรก็บอกนะ อยู่ที่ประเทศอะไรแถบยุโรปแถบอเมริกาอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยอันนี้นะ ดี อาร์ เอส นะฝากไว้ด้วยนะ อ้าว ล่ำลากันไปด้วยเพลงนี้แล้วกันวันนี้ พบกันเพียงเท่านี้ นะครับผม สู้ๆ
เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแกล้งกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
ไอจี เหมือนมือลึก
อืม
จะเอาเธอแค่คนเดียว